สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง การสลับที่ของการคูณค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะว่า การคูณนั้นเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวก และสามารถสลับที่กันได้นะคะ โดยที่ผลลัพธ์นั้นยังเท่าเดิมอยู่ค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างการสลับที่การคูณกันนะคะ เด็กๆลองดูทางด้านซ้ายมือของครูนะคะ สองคูณสี่เท่ากับสี่บวกสี่ผลลัพธ์คือแปด ส่วนทางด้านขวามือคือสลับที่กันแล้วนะคะ ก็จะได้สี่คูณสองเท่ากับสองบวกสองบวกสองบวกสองผลลัพธ์ก็คือแปดเท่ากันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ เด็กๆลองดูทางด้านซ้ายมือของครูนะคะ สามคูณห้าเท่ากับห้าบวกห้าบวกห้าผลลัพธ์ก็คือสิบห้า ส่วนทางด้านขวามือนะคะ ห้าคูณสามเท่ากับสามบวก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 สามผลลัพธ์ก็คือสิบห้าเท่ากันนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ เด็กๆลองดูด้านซ้ายมือของครูก่อนนะคะ สี่คูณสามเท่ากับสามบวกสามบวกสามบวกสามผลลัพธ์ก็คือสิบสอง ส่วนด้านขวามือครูนะคะ สามคูณสี่ก็จะเท่ากับสี่บวกสี่บวกสี่ ผลลัพธ์ก็คือสิบสองค่ะ เด็กๆจะสังเกตว่าเมื่อเราสลับที่ของการคูณแล้วนั้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆต้องทำกันได้แน่เลย ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมวันนี้สำหรับเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนบอกจำนวนที่แทนค่า ที่ทำให้ผลคูณนั้น มีค่าเท่ากันนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนำส่งครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ